สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ M Service and Solarcell นะครับ วันนี้ จะพามาดูแผงนะครับ ตอนนี้ผมได้เพิ่มแผง เพิ่มอีกห้าแผงนะครับ ก็แผงนี้เป็น แผงกระจกสองด้าน ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อนุกรมกันห้าแผง และตัวนั้นอนุกรมกันแปดแผงนะครับ รวมเป็น สิบสามแผงนะครับ ครับเครื่องนี้ผมได้อนุกรมแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์มาที่แปดแผงนะครับ ก็ได้โวลต์อยู่ที่สองร้อย ประมาณนี้นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้แดดหุบไปหน่อยก็ได้ สิบห้าจุดแปด นะครับ อนุกรมแปดแผง ส่วนเครื่องนี้ผมอนุกรม ห้าแผงนะครับ อนุกรมมาห้าแผงก็ แผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ อนุกรมห้าแผงก็ได้เต็มที่อยู่ที่ สองพัน กว่า สองพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบนี้ก็ ก็เป็นระบบ สลับไฟนะครับ สลับไฟ อัตโนมัตินะครับ ควบคุมด้วย โซนอฟตัวนี้นะครับ Wi-Fi ก็ตั้งแต่ใช้งานมาก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ประกอบเองตัวนี้ ส่วนตัวพวกนี้ก็ผมก็ได้ประกอบเองทั้งหมดนะครับ ก็ ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้งานได้ดีนะฮะ ระบบตอนนี้ก็ ทั้งหมดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้ทั้งหลัง เปิดแอร์ได้ ผมลองทดสอบเปิดแอร์ก็ได้ เปิดพร้อมกันสองเครื่องได้เลยนะครับ เวลา ในช่วงที่แบตเต็มแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ ครับระบบบ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ครอบคลุม ในช่วงกลางวันนะครับ กลางคืนก็ได้ตั้งโหลดไว้ที่ สี่สิบแปด ตั้งตัดไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ ให้มันตัดอยู่ที่ สองทุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไฟบ้านไปปกติ ส่วนไฟที่เหลือผมก็เก็บไว้เผื่อไฟดับ นะครับ ครับท่านใดชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็พามาดู ประมาณนี้นะครับ ช่าง M Service and Solarcell ครับผม สวัสดีครับ